แบบนี้ย้ำอยู่เสมอคือความสามัคคี สามัคคีธรรมกันเนี่ยเป็นบ่อเกิดแห่งความเมตตา นะเมตตาธรรมค้ำจุนโลก นะความสามัคคีก็เป็นมีสร้างพลัง กำลังใจให้กันนะเราเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติมิตรเดียวกัน นะถ้าเกิดความสามัคคีรู้รักสามัคคีเคารพกัน เมตตากัน อยู่ที่ไหนเราก็สุขสงบร่มเย็นนะไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่เป็นทุกข์กับใคร ตรงนี้ก็อยากให้ทุกคน นะแม้ว่าจะมีสักกี่คนก็ตามให้รักษานะความเมตตาและความสามัคคีไว้ นะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับทุกคน เราอยู่ที่ไหนที่ไหนมีความเมตตาที่นั่นมีความ เจริญมีความอบอุ่นมีความรัก วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะใครมอบความรักให้กันบ้างคือวันแห่งความรักก็จริง เราไม่ได้รักกันวันเดียว เรารักกันทุกวัน รักกันรักอย่างไร รักด้วยความเมตตาเราไม่แบบค่านิยมเหมือนต่างประเทศเขา ต่างประเทศนั่นน่ะค่านิยมก็ผิดผิดเขารักเขาใคร่กัน เขาไม่ได้รักที่หวังดี มีเมตตาต่อกันเขาใคร่กัน ใครอยากได้นะเดินร่าง ร่างกายตอบสนองกิเลสตัณหาราคะ ใจของเรานั้นนะมีความรักความเมตตาความเข้าใจซึ่งกันและกันมีให้กันทุกวัน แต่สำหรับวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั้น นะวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นั้นนะค่านิยมของทางโลกเขาก็ถือกันอย่างนั้นเราก็มีให้กัน ทางศาสนาคริสต์ก็มีของศาสนาอื่นนั้นเขามีดอกกุหลาบเป็นเครื่องหมายแห่งความรักแต่ศาสนาพุทธของเรามีดอกบัว ดอกบัวเป็นเครื่องหมายแห่งความรักวันวาเลนไทน์ของพุทธเราก็คือวันวิสาขบูชา นะจ๊ะโนนประมาณ สามสี่ เดือนที่จะถึงนั้นวิสาขบูชานั่นวาเลนไทน์ของพุทธเราวันแห่งความรัก รักและเมตตานั่นคือวันประจำแต่ทุกวันนั้นเรามีอยู่แล้วนั่นก็คือแสดงเจตนาความหวังดีความเข้าใจความเห็นใจซึ่งกันและกันนั่นก็เป็นวันแห่งความรัก เมตตาธรรมค้ำจุนโลกมันเป็นวันแห่งความรักเรารักกัน หวังดีเจตนาต่อกันคนไหนที่เขาจะขาดตกบกพร่องคนไหนที่จะเพี้ยงจะพลั้งจะเผลอไปเราก็เตือนกันโอ้ยอย่าพลั้งอย่าเผลอไปมีโอกาสอะไรก็เตือนกันตรงนี้แหละเจตนาที่ดีต่อกันในหลักของพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เราเป็นชาวพุทธศาสนิกชนเราไม่เป็นจิตอิจฉาริษยาใครไม่จิตอาที่จะ ประมาทบุคคลอื่นเขาหรือย่ำยีบุคคลอื่นเขาจะ มีคนบุคคลอื่นเขามีอันเป็นไปอะไรยังไงก็ตามก็ควรที่จะเห็นใจหรือ เป็นอุเบกขาแต่ไม่ใช่ว่าเราไปซ้ำเติมเหยียดหยามเขา นะจ๊ะอันนี้อยากให้ทุกคนทำจิตให้ว่างทำใจให้ว่างเปล่าทำใจให้เสมอต้นเสมอปลายเสมอเป็นกลางกลางนะไม่รักไม่ชังเป็นกลางกลาง อันนี้เราจะไม่จะไม่มีกรรมไม่เวรต่อกันนะบุคคลอื่นนั่น แต่ถ้าเรารู้บุคคลไหนได้ดิบได้ดี ยิ่งเรารู้จักดีเราก็โมทนากับเขาแต่ถ้าเราไม่รู้จักเขาเราก็เออก็ดีนะ ก็โมทนาก็สาธุอนุโมทนากับเขาเป็นบุญของเขา อย่าไปอิจฉาริษยาเขาคนไหนที่เขาอ่า อะไรอ่ะเขาโชคร้ายกว่าเรา เขามีบาปกรรมอะไรอย่างก็ปล่อยเขาไปแล้วก็แผ่เมตตาก็โอ้ขอให้เขาอ่าหายรู้หมดวิบากกรรมเดิมเถิดอย่างเงี้ยเราจะได้รับพลังบุญกุศลหนุนนำ หนุนทำให้เราเนี่ยอยู่ดีมีสุขมีโชคมีวาสนามีบารมีมากขึ้น ตรงนี้พยายามทำใจให้เป็นกลาง นะเพราะฉะนั้นความรักเรามอบให้กันอย่างนี้เป็นความเมตตาธรรมตามหลักพุทธศาสนาของเรา สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรานั้น เป็นผู้ที่มีความรักต่อโลกมนุษย์อย่างยิ่งหาประมาณไม่ได้ จึงมอบความรักให้กับปวงประชาคนทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลายทุกชนชั้นวรรณะทุกประเทศชาติ นะทุกศาสนาให้มีความรักความเมตตาต่อกันหวังดีต่อกันนั่นแหละ นะ หลายหลายคนบอกว่าพระพุทธเจ้าเราเนี่ยไม่ ไม่มีความรักต่อโลกมนุษย์ต่อมวลมนุษย์ทำให้คนสูญพันธุ์สอนให้คนหมดกิเลส สอนให้คนเห็นแก่ตัวพากันนั่งสมาธิหมดกิเลสไปจนจะไม่มีใครสืบทอดแล้วโลกมนุษย์นี้ต่อไปก็ไม่มีใครแล้วถ้าคนมาแต่มาบวชมาปฏิบัติกันแล้วหมดกิเลสไปถ้าคนมันจะหมดกิเลสมันก็ไม่อยากจะมาอยู่ด้วยกันมันก็ไม่อยากจะมีลูกมีเต้าครอบครัวสืบสกุล อย่างนี้ไม่ถูกต้อง อันนี้พระพุทธเจ้ารักและเมตตาต่อโลกแล้วนี่แหละถูกต้องแล้วที่จะให้หมดซะหมดความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงถ้าเป็นไปอย่างที่เจตนาของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้แสดงความเจตนาไว้แต่ต้นก็คือให้มนุษย์มีความเมตตาต่อกันและปฏิบัติ นะปฏิบัติตนเพื่อหลุดพ้นจากกองกิเลสทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงโดยไม่กลับมาเกิดอีกอันนี้เป็นลักษณะของการรักและเมตตาต่อโลกอย่างแท้จริงโดยไม่ต้องมาคิดมากคิดน้อยไม่ต้องมากลับมาทุกข์เวียนว่ายตายเกิด นั้นหนักมีแต่ปัญหามีแต่สุขกับทุกข์ค้าเขาปนเปกันไปนี้ไม่รู้จักจบสิ้น แต่ถ้า เรามีความรักต่อมวลมนุษย์ต่อตัวเองและครอบครัวแล้วไซ การปฏิบัติตนของเรานั้นก็ต้องถูกต้องตามคำนองครองธรรมให้ดีให้งามให้เป็นไปให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอย่าให้มันถอยถอยต่ำตกลงไป ตรงนี้ฝากไว้ให้โยมได้คิดกัน ช่วงนี้เดือนวาเลนไทน์เดือนวาเลนไทน์เดือนแห่งความรัก ก็เป็นปีแห่งความรักเป็นทศวรรษแห่งความรักเป็นศตวรรษแห่งความรักรักกันเมตตาต่อกัน หันไปทางไหนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสไมตรี น้ำใสใจจริงเมตตาต่อกันอันนี้มันจะเป็นสิ่งที่ชื่นใจประทับใจเพราะฉะนั้นเราเข้ามาวัดมาวาเข้ามาลานปฏิบัติธรรมแล้วอันนี้ที่สิ่งที่ได้รับกลับคืนไป โดยเฉพาะความรัก โดยนี้มีสิ่งอื่นใดมาแอบแฝงเจือปนนี่คือความ สุขสงบแห่งใจ นะครับดังนั้นก็ฝากให้โยมทั้งหลายได้คิด